สวัสดีครับฟู เฮ้ยชื่ออะไรโฟกัสปะ หายไปนานเลย หายไปนานเลยฮะฟู กูลองหนแล้ว หรือเปล่าวะหรือเรายังวะ <laughs> โอ้หาฟู โดนเหล็กดังเป้งไอ้สัตว์ เนี่ย กูต้องลองหนตอนนี้ดิ อ๋อกูต้องปาขวานทิ้งก่อนนะผมก็ลืมไป <laughs> บอกเลยพวกมึงมันแน่ อุ้ยโอ้โหสวัสดเยอะเกิน กูปิง กูปิง ถอดสายชาร์จก่อนเล่นดีๆก่อน อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้โหเข้าใจละเข้าใจละว่าทำไมถึงบอกให้ผมเล่นเซตนี้ โหมันมันเลยพะยะค่ะ เอ้าแล้วไม่ผมวาร์ปอะ รอหนต่อ สวัสดีครับฟู <laughs> โอ้โหอยากก้มต่ำอันนี้เหลือเกิน นะลืมนะโอ้โหไม่ดูนานลืมเป็นธรรมดา ตอนนี้จำหลายคนมากแล้วครับ จริง อืมเอานอนแห้งเดียวอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรู้ตัวแล้ว ผมต้องเอาไอ้นั่นกันต่อนะ แม่งไม่ต้องเล่นอะ ทำไมได้เป็นมึงวะ <laughs> ทำไมได้เป็นมึงวะ เคลียร์ร้องหนหนังเกมเลยสัตว์ มีโคตรน่าเกลียดเลยสายเนี้ย ไม่มีเว้ย อืมหายตัว วิชาหายตัวนะโอ้ยเซตนี้ดีจริง
เจ้า
เดี๋ยวเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟอื่น ต้องเล่นใหม่ ครับเบื่อคนไทยชอบร้องว่าซ้ำ <laughs> นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่ sad ที่สุดละ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ เชี่ยอย่างเหี้ยอะไรเป็นผมกดออกหนีแล้วเจอเซตนี้
ไง
จะเหยียบปุ่ม power นะครับ
ไอ้อ้วน
แม่มึงด่าไหมนะไอ้อ้วนอะ ได้ยินไหมครับ
ออกจาก แค่แค่แค่เธอมีสิทธิ์จะไปคิดไหมเด้อ แต่มึงไม่มี
โอ้อยู่นู่นไอ้เหี้ย เพื่อนมึงจะแห้งตายห่าหมดแล้ว เพื่อนมึงจะแห้งตายห่าหมดแล้ว จริงของไมเคิลจริงแม่งป่าโหดมาก เฮ้ยขี้โหดเราเก่งกว่าไมเคิลอีกครับใครสรรหามันเนี่ยไอ้เซตเด็กเนี้ย เนี่ยแล้วนอนแห้งหมดเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย <laughs> มันเก่งกว่าไมเคิลอีก ไม่ดูดิ แล้วกูอย่างชิวกูเล่น ชิวจัดน้องๆลองหนตลอดทั้งเกมโดยแบบวิ่ง สี่จุดสี่ เห็นละ เขี่ยขวานะครับ ตายละ <laughs> เหี้ยโคตรตึงเซตเหี้ยเนี่ย กูลองหนนานมาก กูลองหนนานมาก เฮ้ยแม่งโกงว่ะไอ้สัตว์โกงจัดเลยน้องๆ คนชื่อ ที เอ็ม Beast ได้ลงไหม ไม่แน่ใจ ผมไม่ค่อยจำชื่อคนนะได้คลิปไหมแบบนี้ได้แน่นอนครับ ดูท่านั่งมาเนี่ย
อะไรคนมาข้างหน้า
กูสายคนนี้จะหมดแล้วแต่แท้มึงยังให้มีอะไรให้เล่นอีกเนาะ แต่มึงไม่เห็นออร่าเพื่อนใช่ไหม บีบครับ บีบให้โอ้โห ยังจะไปดึงอีก ก็เทรด ก็แค่เทรด เหลือสี่สี่ไร่มึงก็ได้เฮีย
เตรียมกันไป
ไปนอนแม่ไป โอ้ไม่อยากนอน โอ้ไปไม่ไป ไม่ไป
มึงรักพ่อมึงอะไรตอนนี้
เฮ้ย ไอสัตว์ขยันฮิวกันอีกแล้วฮิวกันใช่ไหมตอนนี้ กูลองหนอยู่ กูลองหนอยู่ <laughs> กูกลับเป็นโหมดเซียนอีกแล้ว กูกลับเป็นโหมดเซียนอีกแล้ว กลับเป็นโหมดเซียน พวกมึงลำบากแล้วพวกมึงลำบากชีวิตแล้ว เอ้าหายไหนวะ ไม่รู้ว่าผมเห็นมั้ง กูกลับไปโหมดเซียนอีกครั้งไอ้น้อง มีการยื้อรั้งนิดนึงครับ อ่าไอสัตว์วิ่งไปนู่นหรอ กูบอกว่ากูเก่งกับไมเคิลอีก เฮ้ยปาขวาดักได้ปะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาอย่างเงี้ยแหละตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยแหละ ตรง ตรงไหนวะตอนนี้ดิ โอ้ยไม่โดน ตีธรรมดากูตีธรรมดา ยี่สายโคตรเชี่ยเลยโอ้ไมเคิลจันสแกร์คิดซ้ายไอ้น้อง ครับ อืมไมเคิลชิดซ้าย เจอด่านนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะ ก็อย่างเก่งเลยว่ะสายนี้ ไอ้เหี้ยสนุกว่ะ และคลิปยาวด้วยไง อันนี้ก็ว้าวุ่นเลย ท่อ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  ว้าวุ่นเลยเหี้ยร้องหนทั้งเกมไอ้สัตว์ ทั้งเกเลยร้องหนทั้งเกไม่ใช่ทั้งเกมทั้งเกน้อง กูบอกเลยต้องร้องแหละเฮ้ยไม่ร้องอ่ะเนี่ยเนี่ยข้อดีของการเล่นเซิร์ฟต่างประเทศนะก็คือจะไม่โดนบ่นเลยสักคำ นะ ตึงๆไป เฮียเซ็ตโคตรเฮีย